ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครัว
ครัว
ครัวคุณ
คุณ
คุณ
ต๋อยครับ
ต๋อย
รายการครัวคุณต๋อยเป็นรายการที่แนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารอย่างวันนี้ก็มีเรื่องราวมาแนะนำกันเห็นบนโต๊ะนี่ไหมฮะ มันน่าทานขนาดไหน
แน่นอนฮะ
ร้านอาหารในไทยนี่ดีๆมากมายหลายหลากเลยแต่สิ่งที่เขาขาดจริงบางทีคือขาดการรับรู้จากผู้คน
ครับ
ถ้าเราเห็นอร่อยที่ไหนก็ตามเราเอามานำเสนอเลยโดยสลึงบาทไม่ต้องเสียนะฮะ
ครับ
ใครไปบอกท่านว่าจะออกรายการครัวคุณต๋อยเสียเท่านั้นเสียเท่านี้โกหกทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
เราไม่เคยคิดตังค์ใครอย่างเราทำในช่วงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลที่ใกล้เคียงเนี่ย เราก็ทำช่วงที่ชื่อว่าอร่อยแถวนี้
อร่อยแถวนี้
วันนี้ก็มีเรื่องราวของอร่อยแถวนี้แต่อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่กรุงเทพกรีฑา
กรุงเทพกรีฑา
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออาซาอยู่ริมถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าตัดใหม่นะครับสังเกตง่ายๆครับพอเลยห้าง Marketplace มาประมาณสักห้าร้อยเมตรเนี่ยร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับร้านนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยเขาร่วมกันสามคนก็เลยใช้ชื่อว่าอาซาคือนับแบบจีนนะครับเจ๊กหนอซาซึ่งทุกๆคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาตั้งแต่เด็กๆเลยพอโตขึ้นจึงอยากจะแชร์ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรือในแบบที่ตนเองชอบให้ลูกค้าได้ลองได้ลิ้มกันดูนะครับและยังเพิ่มเมนูเด็ดๆที่ถูกใจวัยรุ่นเข้ามาอีกเพียบเลยครับทั้งข้าวหมูแดงหมูกรอบ ข้าวหมูอบ ลูกชิ้นเห็ดทอด หมูกรอบพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด หมูสะเต๊ะ ชุดหม้อไฟใหญ่หรือว่าเล็กก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมีทั้งเนื้อทั้งหมูเลยนะครับส่วนเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะก็คือบะหมี่ต้มยำน้ำข้นที่ใส่เครื่องแบบจัดเต็มไม่มียั้งเลยนะครับและก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวบะหมี่งาดำที่ลูกค้าลองแล้วเนี่ยบอกว่าเด็ดจริงๆเคล็ดลับนะครับจะอยู่ที่ความหอมของน้ำซุปแล้วก็ความเข้มข้นกลมกล่อมที่ใช้สมุนไพรเกือบสิบชนิดนะฮะเขานำมาเคี่ยวด้วยสูตรเฉพาะซึ่งอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออาซานะครับเปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับเขามีสองสาขาด้วยกันแต่วันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่ครับผม
โอ้โหเสิร์ฟเสิร์ฟกัน
พร้อมเสิร์ฟนะครับ
โอ้โหนี่มาเสิร์ฟเลย
สนุกสนานเลย
พี่เสิร์ฟที่ต้มยำนะครับผม
เออเออเออ
นะฮะแล้วเดี๋ยวที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวมาเองไม่ได้ครับ
เออ
ครับ
ทำไมอ่ะ
เอาเขาเอามาให้เราแล้วนั่งอยู่ในสตูนะครับสวัสดีครับทั้งร้านเลยฮะ
สวัสดีครับ จริงๆ
ทั้งร้านเลยครับ
ครับ
ร้านนี้นี่มีเจ้าของอยู่สามคน
ครับ
อาซาถูกไหมฮะ
อาซาก็เจ๊กหนอซาเลย
สามเนี่ยที่ผมเห็นนะคนไหนยกมือครับเจ้าของสามคนหนึ่ง สองสามนะครับสามคนด้วยกันนะครับคนนั้นไม่ค่อยกล้ายกนะครับ
ครับ
คนสุภาพสตรีไม่ค่อยกล้ายกเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรฮะ
ไปกู้เงินสองคนนั้นมาอ่านี่
อ๋อกู้เงินสองคนนั้น เลยต้องมาทำด้วย
เออต้องมาทำด้วยเดี๋ยวมาทำแต่ว่าจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมครับคือความเด็ดดวงของมันจริงๆเนี่ยเนี่ยอย่างที่พูดเนี่ยเนี่ยโกเพิ่งทำให้นะเนี่ยอันนี้แบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหม
ใช่
ใช่ฮะ
ท่านผู้ชมดูดิ
ครับเป็นเนื้อวากิวของเขา
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อครับ
โอ้ท่านผู้ชมดูดิ เดี๋ยวผมต้องชิมน้ำ
แล้วก็เส้นบะหมี่
แต่ถ้าเป็นต้มยำจะขลุกขลิกครับอ่ะ
เออ
คุณอาครับแล้วเส้นบะหมี่ของเขาเป็นแบบเส้นบะหมี่แบบ
อื
งอดำ
ม เดี๋ยวก่อนนี่แบบขลุกขลิกใช่ไหม
ครับ
งาดำก็งาดำก็พอไม่ต้องงาดำทุเรศครับ
ครับผม อันนี้ลองดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวเรืออาซานะครับมีสองสาขาด้วยกันมีสาขาที่กรุงเทพกรีฑากับเลียบคลองสองซอยยี่สิบแปดนะครับ
เออ ผมชอบพูดกับโก้เสมอเลยว่าเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวหรือกินก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ตามแล้วมันมีไส้ให้ผมเนี่ย แล้วมันได้ไส้อย่างเงี้ย
จริง
ท่านชื่นใจไหม
อืม
ถ้าท่านได้ไส้แบบนี้ท่านชื่นใจไหมมันมันไส้มันสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงอ่ะท่านผู้ชม
อือหือ
มันไส้มันต้องแบบนี้ดิ
นี่นี่แล้วผมแทรก
เมื่อกี้คุณทำอือหือนั่นคืออะไร
อันนี้คือเนื้อวากิวเขา
เหรอได้เลยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออ่ะ
จริงเหรอวะได้เลยเหรอ
อืม
อะไรนั่นก็อีกคนหนึ่งละอืม
เนื้อเนื้อเนื้อ
ผู้ชม
อืม ผมผม
เดี๋ยวจะหาหนูโกหกอ่ะคุณผู้ชมหนูกินให้เห็นจะจ่าเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาเอ้ยโกกินหรือเปล่ากินกินกิน
คุณผู้ชมครับและร้านนี้นะครับได้รับการการันตีความอร่อยนะครับจาก
อือหือ
World Gas by ดับเบิลยู พี Energy นะครับให้เราทำอาหารด้วยแก๊ส แอล พี จี พลังงานบริสุทธิ์ที่จะช่วยโลกของเราเนี่ยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้พลังงานสีเขียวจาก World Gas ครับ World Gas เขามีถังแก๊สให้เลือกอยู่ด้วยกันสี่ขนาดด้วยกันนะครับสี่กิโลกรัมครับสำหรับแบบออกไปปิกนิก แปดกิโลกรัมนะครับเป็นขนาดใหม่สำหรับการเคลื่อนย้ายที่สะดวกมากยิ่งขึ้นสิบห้ากิโลกรัมครับอันนี้เป็นขนาดยอดฮิตเลยเป็นขวัญใจของทุกครอบครัวเลยครับและขนาดสี่สิบแปดกิโลกรัมอันนี้ตอบโจทย์ร้านค้าเลยครับตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่ๆทำให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจใน World Gas ครับ by ดับเบิลยู พี Energy ว่าปลอดภัยทุกใบอุ่นใจทุกเวลาแก๊สหมดกดสั่ง World Gas เลยครับ
อันนี้บอกได้เลยว่าเต็มที่เลยนะเต็มที่แล้วเขาก็ให้การการันตีว่าร้านนี้เนี่ยมันเด็ดขาดขนาดไหนอร่อยขนาดไหนแต่ที่เราทานดูแล้วก็เราก็ได้ใจจริง
อร่อย
อันหนึ่งที่พูดเวลาร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยลักษณะนี้เนี่ย แล้วไปทานแล้วน้ำพวกนี้ไม่อร่อยมันโมโหนะ
โอ้อ่ะเนี่ยหนูบอกเลยว่า
เออมัน มันอร่อยอะ
มีมีอันนี้
ชานี่ชงให้อร่อยยากนะ
จริงครับแล้วก็มีหลัก
อันนี้
ยังอุตส่าห์ทำได้ไปซื้อมาจากร้านไหนเหรอคะอ๋อไม่ใช่ทำเองเหรอ
อ้าวไม่ใช่ครับ เด็กๆก็ทำเองอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลย
อ๋อทำเองเลยเหรออ๋อนึกว่าไปซื้อจากร้านไหน
ทำเองครับ
อันนี้ชื่อว่าเอทอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับอาซาเลย
อืม แล้วไอ้นั่นกินอะไรนะอะไรอะ
อ่า ฟากาเรียตุลาสตรอเบอรี่
ฟากะเลีย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะชื่อฟากะเลียจริงหรือเปล่านะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใช่ใช่เขาบอก
อื ม
ฟากาฟากาเรียกุหลาบสตรอเบอรี่
โอ้โห
ถามว่าทำไมถึงรู้เขาแปะป้ายไว้
บอกอีกครั้งนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออาชาเปิด สิบโมงเช้าปิดอีกทีหนึ่งก็
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนะครับมันอร่อยจริงๆหยุดทุกวันจันทร์นะฮะมีสองสาขากรุงเทพกรีฑากับเลียบคลองสอง
กรุงเทพกีฬา สอง
ซอยสี่สิบซอยยี่สิบแปด
ซอย ซอยยี่สิบแปดนะครับ
ครับ
อืม
มีโทรศัพท์ด้วยขึ้นมาแล้วก็มีความสุขขอบคุณเวิลด์แก๊สนะครับที่
เอาเอาเอาอ่ะหนูจะจะได้กินกินเต็มที่
การันตีเรื่องราวแบบนี้ให้กับเราเราก็เลย happy มีความสุขฮะ
ใช่ครับ
อ่ะเพราะจะได้กินเต็มที่
เฮ้ยไม่ต้องห่วงฮะอันนี้ไม่ให้คืนอยู่แล้ว พักตรงนี้สักครู่มอบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ น้ำพริกอ่องโคราชครับ
กินได้ไม่เบื่อ
มันมีเสน่ห์ของมันที่แตกต่างไปอีกแบบหนึ่ง
ไม่เหมือนกันพริกอ่องทางเหนือเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
รับเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
อร่อยจริงๆอร่อยมาก
ครัวคุณต๋อย